เป็นเบาหวานเป็นมาได้16 ปีแล้วคือว่าจิมาตายบ้านล่ะมันขึ้นตายิงเลเซอร์ยิงไปยิงมายิงแล้วบอดค้างนี่มัว
ด้านซ้าย ครับ
ค้างนี่บอดเลย
บอดเลย
อัดเลย
อืม
มืดสนิทเลย
แต่ตอนนี้เห็นยังนี่ครับ
นี่ เห็นค้างนี่เมื่อก่อนก็บ่เห็นแสงแดดเลยค้างเนี่ย
เห็นไหม
เดี๋ยวนี้เห็นแสงแดด
อ๋อ อ๋อเมื่อก่อนนี่ก็คือแค่
มันบ่เห็นแสงแดดมันที่เป็นคืออย่างคืนพระจันทร์เต็มดวงเนี่ย
ชีวิตก็มีแต่กลางคืนเลยเมื่อก่อน
ชีวิตนี้แต่กลางคืนแบบงุดหงิดตอนเดือนที่เป่ายามาให้กินนะ
โทษนะครับ อือฮึมันเป็นยังไง
มัน เป็นน้ำย้อยแล้วใหญ่ใหญ่ค่ะพี่แล้วมันหัวเข่า
อ๋อ เหรอ
กินนะกินยาเนี่ยแล้วมันหัวเข่า
อ๋อ
ยุงกัดเฉยๆได้เนี่ย
ตอนแรกหมอจะคว้าน
หมอควานโอ้เจ็บกินอันนี้แล้วมันแห้งเลยยังไง
ปกติถ้าเกางี้เปื่อยเลย
เปื่อยเลย
อันนี้เกาแล้วไม่เป็นไร
ก็บอกเป็นอย่างเสยดีใจที่ว่าตักข้าวให้ลูกกินได้เดี๋ยวนี้
เมื่อก่อนลำบากใจมาก
มีแต่ลูกต้องนั่งทาให้ลูกเอามาให้กินเดี๋ยว บ่ได้หัวเราะมาจากปีแล้วจะว่า3-4 ปีแล้วบ่เคยได้หัวเราะเลยเด้
อ๋อไม่เคยหัวเราะมาเลย
ปีนี้ได้หัวแล้วปีนี้หัวเราะออกแล้ว
หัวเราะเพราะเคดีเนี่ยนะ
จ้ะเดี๋ยวนี้อยากร้องเพลงบอกลูกคันแม่ไม่ได้กินยา2
อันนี้
ขวดนี่แม่ตายแน่ๆเลยบอกลูกละ
สองขวดเนี่ย
จ้ะคิดว่าจะตายปีนี้แล้วค่ะเราจะไม่รอดแล้วพอกินแล้วตอนนี้ยืนยันเลยว่าไม่ตายค่ะ